วันนี้ผาอินทร์การเกษตรนะครับ ได้รับแจ้ง จะมาสอนวิธีประกอบเฟืองเนาะ
ครับ
ของสยามคูโบต้านะครับ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งนะครับ ได้รับแจ้งว่ามันเป็นยังไงครับอาการช่างหนุ่ม
เวลาติดหนักครับ เวลาลูกค้าไปไถนาอย่างเงี้ยครับ
ติด
เวลาโดนหนักๆแล้วมันดีดเองเลย เหมือนเรากำเลี้ยวตัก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 เลย
อ๋อเวลาไถนา
ใช่ครับ
บีบปุ๊บ
ดีดปุ๊บเองเลย
แล้วมันเด้งกลับ
เด้งกลับ
อืม โอเค
เหมือนเรากำเลี้ยว
ขั้นแรก อืมอืมอืมแล้วข้างในมันจะมีอะไรเสียเนาะถ้าเป็นอาการนี้เนาะ
ครับ
โอเค อันนี้เราลื้อเรียบร้อยแล้วนะครับปึ้งปึ้งปึ้ง
ครับเป็นเป็นเป็นโครงรุ่นนี้
ของรุ่นนี้เหลือขั้นตอนการประกอบนะครับ
รื้อรื้อไม่ไม่น่ายากเดี๋ยวมาบอกวิธีตอนประกอบแล้วกัน
หรืออ่า หรือไม่น่ายากเนาะ
ครับผม
เอาตอนประกอบเดี๋ยวบางคนลืม มากันเลยทำหลังจากทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยเนาะ
ครับสรุปน้ำมันเรียบร้อยใส่ใส่ประเก็นแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อน อันนี้หรือเปล่าครับอะไรที่เปลี่ยนออก
ใช่ครับ อันนี้ครับที่เปลี่ยนออก
อันนี้เขาเรียกเฟืองอะไรเนาะ
ตัวนี้เป็นเฟืองบีบเลี้ยวนะครับ หรือว่าจะเรียกภาษาของศูนย์เขาก็จะเป็นเฟืองสิบสี่
เฟืองสิบสี่
ครับ สิบสี่คูณสองนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะมีสิบสี่ฟัน แล้วก็ ฟันเกาะ
อืม
ตัวเดินนี่จะมีสองฟัน
อืมครับ
ครับ ตัวนี้เสียเพราะว่าอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเอียงนะครับ ตัวนี้ครับเนี่ย
ครับ โฟกัสแป๊บ ตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ
อ๋อตัวเขาดูตัวใหม่
เห็นไหมครับว่าเฟืองมันจะเอียงนะครับ ดูตัวใหม่ประกอบเข้าไปเรียบร้อย
อ๋อประกอบเข้าไปแล้วไม่เป็นไร
ตัวใหม่จะตรง
ตรง
ศูนย์จะตรงเก้าสิบองศากันเลยนะครับ แต่อันนี้มันจะเอียงนะครับ
อืม อ๋อมันล้มเนาะภาษาเราเฟืองมันล้ม
ครับผม เฟืองเฟืองลมละ
ครับอันนี้
เวลาโดนหนักเขาก็เลยเตะออก มันก็เลย
อืม มันมันมันไม่เกาะเออ
เฉียงเฉียงตัวออกเอง ใช่ครับ มันไม่เกาะ
มันมันเฉือนออกโอเค
ใช่ครับเฉียงตัวออกไปเอง
อ่ะตัวนี้เนาะ
ครับผม เปลี่ยนไปแล้วสองข้าง ข้างนี้เริ่มสึกแล้ว
ครับ ครับแล้วตัวนี้ล่ะครับ
แล้วก็พอดี เช็คดู
ไปตรวจเจอ
ตรวจเจอเฟืองเกียร์แกแตกไปด้วย ตัวเนี้ย
อืมครับ อันนี้เลือกเรียกเฟืองอะไรครับ
อันนี้เป็นเฟืองสามสิบสี่ สามสิบแปด
เฟืองสามสี่สามแปดก็คือมี
ครับตัวเล็กสามสี่ ตัวใหญ่สามแปด
สามสี่ สามแปด อันนี้ที่ซ่อมๆมานี่คือขาประจำเราเลยไหมไอ้เฟืองสามตัวนี้
หลักๆที่เสียก็จะเป็นไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
เฟืองเกียร์ตัวเนี้ย แล้วก็ไอ้ตัวเล็ก ตัวเนี้ยที่จะรูด รูดตรงนี้เลย
ครับที่เจอบ่อยๆ
ที่เข้ากับเกียร์ตัวนี้ใช่ครับ
แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นตัวนี้
ใช่ครับ เป็นตัวนี้
ได้ขายบ่อย
ใช่ครับ สองตัวนี้ขายบ่อย ตัวนี้ด้วย
ครับ
สูสีกันเลย
อ่ะ
ประมาณนี้
โอเคเรามาเริ่มประกอบกันเลยเนาะ
ครับ วิธีใส่เฟืองเนาะ
ครับ
อ่ะผมหยิบเอาสองตัวนี้ก่อน
เอาตัวไหนก่อน ครับ
สองตัวใส่ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูลักษณะนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ สวมลงไป
มีตัวใหญ่ตัวนี้จะกว้างกว่าตัวนี้
อันนี้เราล้าง เรียบร้อยแล้ว
ครับ วางไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ
ลูกปืนเช็คหมดแล้ว ครับ
อันนี้เป็น เฟืองบีบเลี้ยวตัวที่เราเปลี่ยนไปใช่ครับใส่ตรงนี้นะ
เฟืองบีบเลี้ยว อ่ามีมีไซส์บนล่างอะไรไหมครับ
เอ่อผมก็จำเอาเหมือนกัน
อ๋อโอเคจำเอานะมันจะเป็นลักษณะนี้อันนี้
ใช่ครับ ครับ
ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองว่าไป
ใช่ครับ ครับผม
ครับ
แล้วก็ ตัวดึงเลี้ยวนะครับตัวเนี้ย
อ๋อครับ
ใส่ให้เข้ากับ ร่องเฟืองบีบเลี้ยวด้วยนะครับ
ครับอันนี้โยกหา
ใช่ครับเวลาใส่โยกหาก่อนอย่าเพิ่งวางตัวนี้ลงสุดนะครับ
อืมครับ
โยกปุ๊บ ให้เข้ากับตัวนี้ก่อน ดึงตัวนี้ขึ้น เมื่อกี้เลื่อนลงละ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเปล่าๆมา ว่าว่า
อ๋อใส่ตัวเปล่าเนาะ
ถอด เออใส่ตัวเปล่า ว่ามันต้องเข้ายังไง
อันนี้นะครับเป็นตัวบังคับเลี้ยวเขา
ครับ
ใส่ให้เข้าไปตรงนี้ครับอย่างเงี้ย อ่าเวลาเขาดึงก็จะกดแบบนี้
อืม โอเคให้เข้าร่องนี้เนาะ
ให้ได้แบบนี้ใช่ครับผม
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะใส่แล้วครับทีนี้ใส่ให้ดูเอา
โอเค
ตัวนี้วางมา
หรือ แล้วก็
ตัวนี้ตามมา
ตาม ใส่แบบหลวมๆยังไม่
อ่าใช่ครับใส่แบบนี้รวมๆนิดนึง
อ่ะ
เอาตัวนี้เข้า พอเข้าจะเพิ่งเอาลงนะครับ
ยังยังไม่เอาลง
เอาตัวนี้มาเฟืองหนึ่ง
ครับ
ก็จะเป็นเฟืองอีกตัวหนึ่ง เฟืองสตาร์ทเกาะเข้ามาเหมือนเดิมใช่ครับ
เหมือนเดิม หลวมๆทุกอย่าง
รวมๆเหมือนกันก่อน ประกอบเข้าไปพร้อมกัน หลังจากนั้นก็ เขาค่อยขยับลงทีละตัวให้เข้า
อ่า ค่อยๆขยับลง บางครั้งก็อาศัยความรุนแรงนิดๆ
ใช่ครับ
<laughs> ฟันเฟืองมันยังเนาะ มันต้องเข้าร่องกัน หมุนหาหมุนหา ค่อยๆเคาะไล่หาหมุนหานะครับ อ่า
อันนี้ลงละ
ลงละ
เดี๋ยวตัวนี้อย่าง ตัวนี้
โอ้แน่นทุกตัว ไล่ไล่ไล่ไปนะครับ
ตัวนี้เข้าแล้ว
อืม แล้วเรารู้ได้ไงครับว่ามันโอเคเรียบร้อย
อ่าจะรู้ตอนใส่ตัวบังคับเกียร์ก่อน
อ๋อ
ขาเกียร์แก้มปูครับ
ครับ
อันนี้เป็นเฟืองเพลาเบรก
เพิ่มเข้าเบรก
ใส่ทีหลังได้ครับ ใส่ง่ายกว่าเพื่อ
หลักๆก็หนึ่งสองสามสี่ห้านี่แหละเนาะที่มัน
หนึ่งสองตัวนี้ลงมาแล้วก็ไล่ตัวนี้ลงได้ก็
ครับ ก็จบ
จบก็จะง่ายละ
งั้นจบคลิปเลยไหม
ยังยังครับผม
<coughs>
ผมใส่ตัวนี้ก่อนนะ
อืม
ตัวนี้ต้องหันเฟืองให้ตรงมันจะเข้าไม่ได้
ครับ
บังคับเฟืองตัวนี้ให้ตรงครับ มันติดเกียร์ลืมครับผมติดตัวนี้
พอได้แล้วเนาะตัวต่อไป
พอหมุนหาเฟืองตัวนี้ให้ตรงกันปุ๊บก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับใช่ครับตัวนี้ต้องส่งตรงกันทั้งสองตัวก่อน
อ๋อต้องให้มันตรงกัน ครับ มันถึงจะลงไปได้
อ่าถึงจะลงง่ายครับตรงนี้
โอเค
เสร็จแล้ว ใส่ขาเกียร์ก้ามปูครับ
ขาเขี่ยก้ามปูมีซ้ายมีขวานะครับ
ครับผม มี มียาวกับสั้นดูดูง่ายๆครับอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ตัวสั้นจะเกาะตรงนี้
อ่า อ่า เดี๋ยววัดใหม่ครับ วัดสั้นยาวแค่ไหน อ๋อครับ
ประมาณนี้
สั้นกับยาว
ครับผม
ตัวไหนใส่รูไหน
ตัวสั้นจะเกาะเฟืองตัวนี้ครับ
ครับ
ตัวยาวจะแทงเข้าไปเกาะเฟืองตัวข้างในตัวนี้ครับ
โอเค ครับ สั้นเกาะข้างนอก
ครับผม
ยาวข้างใน เชิญครับ
เวลาเราประกอบแบบนี้ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วหมุนมันจะไม่ไปอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
เพราะว่าเฟืองเกียร์มันบังเข้าไปสองตัวอยู่
ครับ
ตัวนี้ต้องปรับให้เป็นตัวตัวกลาง
ครับ ที่ที่เคยเจอมาตัวนี้มันคดก็มีเนาะ
ให้ว่างทั้งสองตัว มีครับผม
พยายามบังคับก็ต้องเช็คด้วย
ก็มี ใช่ครับ
ครับ
อันนี้เช็คแล้วปกติ
มีคดเอ่อ เช็คแล้วปกติ แล้วก็มีด้ามตัวนี้มันงอก็มีครับ
ใช่ครับ เป็นโครงที่เขาแบบปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งนะที่เจอ
อืม ตัวนี้ไม่แห้งเนาะแห้งไหม
ไม่แห้งครับผมไม่แห้ง อันนี้ก็ใช้ความรุนแรงนิดนึงครับเหมือนเดิม
<laughs>
อ่ะถึงจะลงลงแล้ว แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป เวลาใส่ดูตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่ไม่ถูกเดี๋ยวก็รู้เองถ้าใส่ผิดทางก็จะไม่ค่อย
ครับ
จะรู้เป็นเกะกะเกะกะนะครับไม่เข้ากันนะ
ครับ ถ้าไม่เข้ามันก็จะเกะกะหน่อยนึง
ใช่ใช่ ใส่แบบนี้ เสร็จ ถ้าเกียร์ว่างเสร็จนะครับเวลาเราขยับตัวนี้มันจะขยับได้นะครับทีนี้เห็นไหมครับ ขยับเกียร์ได้แล้ว
อ๋อ อันนี้คือเคลียร์
แต่ว่าใส่ถูกครับ
ใส่ถูก
ใช่ครับ นี่คือเกียร์ว่างเราก็จะหมุนได้ราวเกียร์ตัวนี้ก็จะหมุนได้ฟรีตัว
ครับ
อันนี้ก็เอาฝาบน อีกข้างหนึ่งครอบได้เลย
ครอบได้เลยเนาะ
เอาเลยเนาะ
เอาเลยครับ แล้วก็จะเจอตัวไหนเสียอีกฮะตัวนี้เนาะที่ได้เปลี่ยนบ่อย
เปลี่ยนอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนลูกยางโอลิงไปละ
โอเค
สองข้าง ลูกยางตัวนี้ด้วย
ครับน้ำมันชอบซึมตรงนี้นะครับ
ใช่
ถ้าได้รื้อแล้วก็เปลี่ยนลูกยางด้วยเลย
บางคันก็งอด้วยก็มี
งอเนาะมันงัด
ตอนใส่
อันนี้ทากาวไว้แล้วเนาะ
อันนี้ทากาวไว้แล้ว
ครับ
ตรงตัวนี้
ครับ เฟืองตัวสุดท้าย
อ่า ตอนใส่อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับเอาขาตัวนี้ออกมาแบบนี้ก่อนแล้วก็เวลาวางลงให้เขาเกาะเข้ากับ เครื่องบีบเลี้ยวเหมือนเดิมนะครับ
เข้าตรงนี้นะครับ
อ่าใช่ครับ
ชึบ หา กรึบ ขยับแข้งขยับขาหา
แล้วก็ลองบีบเลี้ยวดู ว่าเข้าหรือเปล่าถ้าไม่เข้า จะกดบีบเลี้ยวไม่ได้นะครับอันนี้ไม่เข้านะครับ
ไม่เข้าเนาะ
อ่าครับถ้าไม่เข้า
ต้องถอดใหม่
อ่าเข้า
โอเค
อ่าได้แล้วครับเนี่ย เมื่อกี้ได้มันบอกเข้า อันนี้ได้แล้ว
อืม เรียบร้อย อันนี้
ใส่น็อตลึกล็อกให้เลย
ครับ ต่อไปเราก็จะ ใส่น็อตเนาะ
ครับ
ประกอบ ดูยังไงครับตัวสั้นตัวยาว
ตัวยาวมีแค่สองตัวหน้าตัวนี้
สองตัวหน้า
ใช่ครับ
มันมีแค่สองไซส์ใช่ไหมครับ
ที่เหลือ ใช่ครับผม
อืม
ที่เหลือตัวเท่ากันทั้งหมดตัวนี้
ตัวยาวสองตัว
ครับ
นอกนั้นสั้นหมดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่ามากเนาะ
ใช่ครับ น่าจะเป็นหนึ่งสามหนึ่งรุ่นแรก
รุ่นแรก ถ้ารุ่นใหม่นะครับเขาจะเสริมกระดูกตรงนี้มายาวมาถึงนี่เลยนะครับ ถ้ารุ่นใหม่
ๆเสริมความแข็งแรงให้กับเสื้อ
เออ ครับ
เสื้อเกียร์เขา
มีน็อตกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดตัว อะไรเรามีครบทุกตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เจอบ่อย ประกับตัวนี้นะครับ ขันไม่ค่อย
ขันไม่แน่น
แน่น พอไม่แน่นแล้วมันก็หลวม ก็หลุดไป อ่า ย้ำน็อตเรียบร้อย แน่นหมดแล้ว
ครับผม
อ่า เทสนะครับ
ทีนี้ก็เช็คเฟืองบีบเลี้ยวดูว่าเราใส่ตรงนี้เกี่ยวได้หรือเปล่า
โดยการเดี๋ยวหมุนรอบก่อนเนาะ
ครับผม
อ่า เอารอบนึงครับบืด
หมุนไปก่อนเฟืองเกียร์ปกติไม่มีเสียงดังอะไรนะครับ
ปึ้ง อืม ถ้ามีก็รื้อ
เฟืองไม่เตะกันใช่
<laughs>
นี่ผมจะเช็คว่าไอ้ตัวนี้มัน บีบเลี้ยวแล้วมันหมุนหรือเปล่านะครับผมจะลองกางตัวนี้ดู
ครับ ครับ บีบปั๊บหมุนได้
บิด หมุนได้
ล็อก หมุนได้
ได้ปกติ หมุนหมุนให้เขาขัดกันนิดนึงแล้วก็หมุนดูแก้อ่าโอเคแสดงว่าถูก
อ่า ถูก
ตัวนี้ก็
ต่อมา
อ่า
โอเค
เขาดีดกลับ
ดีดกลับทำงานปกติ
โอเคแปลว่าถูกต้องใช่ครับ ประเก็นส่วนเกินก็แกะออกนะครับ
ครับ
ประเก็นส่วนเกิน
ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ อีกอันนึงเนาะ
ครับ
รุ่นนี้เขาจะเติมน้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบ สองแกลลอนห้าจุดห้า
ครับ ใช่
ลิตรนะครับ
ใช่
แล้วที่เจอคือเขาเติมมาแค่หนึ่งแกลลอนครับสามลิตรมันอยู่แค่ไหนครับ
แกลลอนเดียวครับผม สามลิตรอยู่ประมาณประมาณนี้เลย
ครับ ถ้า ถ้า ถ้าเต็มที่แล้วครับ
เต็มที่เขาจะอยู่ตรงตาแมวตัวบน
อ๋อ ตาแมว
ใช่อันนี้รุ่นเก่าไม่มีตาแมว
โอ้ อยู่ข้างนี้หรือเปล่าโอ้
นี่นี่จะเป็นจะเป็นตัว
อ๋อ รุ่นเก่าไม่มีตาแมว
น็อตเบอร์สิบสองเอาไว้เปิดดู
ถ้า ถ้าจะเปลี่ยนเป็นตาแมวได้ไหม
ยังไม่ได้ครับรุ่นเก่าตัวนี้ยังไม่ได้ครับใช่
ไม่ได้เนาะ อืม ถ้ามันล้นออกมาคือว่าได้ระดับ
ใช่ครับถ้าเติมแล้วล้นออกจากรูสิบสองเบอร์นี้ก็แปลว่าเราเติมได้ระดับเขาละ
ได้ระดับ ครับ
บางคนเติม
อ่า
แกลลอนเดียว
ครับ
มันขึ้นมาไม่ถึงข้างบนนะครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
อ่าเวลาใช้ไปน้ำมันดีดขึ้นมาไม่ถึงวาล์วตัวบนพวกนี้จะมีปัญหาก่อน
ครับ ครับ
ไอ้ตัวบนเลยพวกลูกปืนพวกนี้ที่เสียออก
ครับ
ลูกปืนราวเกียร์แล้วก็ไอ้ขาเขี่ยเกียร์นี่จะฝืดมาก
ครับ ชุดข้างบน เพราะว่ามันไม่โดนขั้นน้ำมันเนาะ
ใช่ครับ ครับผมข้างบนไม่โดนน้ำมัน
อืม ครับ
ตัวบนจะเสียก่อนเลย
ชุดบนจะฝืดๆติดขัดไปหมด
ใช่ครับชุดบนฝืดเริ่มเข้าเกียร์ยากเสียงดังมีปัญหาตัวนี้ก่อน
ครับ แล้วหนักกว่านั้นนะครับ ลูกปืนตรงนี้จะแตก
ลูกปืนตัวรอบเร็วตัวนี้จะแตกกว่าใช่
อ่าพวกเนี้ย พอแตกแล้วเป็นยังไงครับ
ลามไปทั่วเลยเข้าเฟืองเฟืองก็แตกด้วย
มันก็จะหล่นลงมาข้างล่าง
ใช่ครับ
ครับ แล้วมันก็มาขบขัดกับเฟือง
ใช่
เละ
พัง
<laughs> อีกอีกจุดหนึ่งเนาะซีล
<laughs> อ่ะครับผม
ตัวนี้ครับข้างอันนี้เป็นซีลกันฝุ่นนะครับอีกมันจะมีอีกอันหนึ่งข้างใน
อันนี้ซีลกัน ครับผมอีกชั้นหนึ่งข้างล่างเป็นซีลล้อ
ครับ ถ้ามันรั่วให้ท่านรีบ
เปลี่ยน
เปลี่ยนนะครับ ไม่งั้นน้ำมันจะเข้ามา
คนที่ลงนาเนาะเขาคาดนา
แล้วก็ อ่าลงนา
พอตัวนี้ลงไปจมลึกๆปุ๊บ
ครับ
น้ำเข้าตรงนี้ได้
ครับ
ผสมกับน้ำมันเกียร์ละที่เจอ
แล้วก็เกิดสนิม
ครับผม
เกิดสนิมแล้วก็ฝืดขัดแล้วก็ เป็นประมาณนี้
ต้องมาหาช่าง
เข้ามาช่าง
อันนี้ก็
อันนี้
ประกอบเฟืองเรียบร้อยครับที่เหลือก็ประกอบตัว
มีเทคนิคอะไรไหมครับ
ก้ามปูเขี่ยเกียร์อะไรนี้ไม่มีแล้วครับผม
อืม
ใส่ตามเดิมๆ
ครับ
เปลี่ยนถ่ายประเก็นใหม่ตัวนี้ยังไม่ได้ถ่ายประเก็น
อ่า มันต้องมีประเก็นนะครับ
อ่าครับผม
ปึ๊บเกียร์แล้วก็ลองเข้าเกียร์ดู
ใช่ครับ ลองเข้าเกียร์ดูเช็คดูหนึ่งสองสามถอย
อืม
อันนี้ไม่น่ามีปัญหาครับผม
ครับ
<laughs> ทำมาเยอะ
คิดว่าใส่ยากไหมครับ ผมว่าไม่ยากที่ยากสุดนะตอนรื้อ
ครับผมใส่ไม่ยากครับเดี๋ยวจับจับนิดนิดนึงเดี๋ยวก็เป็นครับไม่ยาก
ทุกชิ้นส่วน ครับเนี่ยมันรื้อทุกสิ่งอย่าง
ง่ายอยู่ ใช่ครับ
นะครับ <laughs> มันเยอะ
ต้องมารื้อมาล้างมานั่งขูดประเก็นไอ้ที่ยากก็คืองานขูดประเก็นกับงานล้างนี่แหละ
ถ้าประกอบนี่
ประกอบถ้าล้างเสร็จอะไรแป๊บเดียว
เท่านี้แหละ
ใช่ครับ
อ่ะ วันนี้ก็ขอบคุณช่างหนุ่มนะครับ ไม่ได้เจอกันนานมาก
ครับผม
เพราะว่าเรายุ่งมากไหม คุณวัชมนไปไหนครับ
โอ้ย
รอลุ้นลูกสาวไปธนาคาร
อ๋อ
ว่าจะพาชีวิตกลับมา มาร้านได้ไหม
<laughs> อันนี้แม่ทัพของเรานะครับ
ก็อะไหล่มีให้บริการนะครับอะไหล่แท้เลย
<laughs> ครับ ครับ
เทียมก็มี
อันนี้ประเก็นเนาะยังไม่ได้ใส่
ครับผม
อันนี้
อันนี้อะไรที่ผมเตรียมมาเอาไว้ใส่ให้ลูกค้า
คลิปล็อก ครับนี่ อืม อันนี้หมดประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยคาดว่า
อันนี้เฟืองตัวนี้ก็น่าจะหมดประมาณสามพันสี่พันน่าจะได้
ประมาณสามสี่พันไม่รวมค่าแรงเนาะ
ครับ ยังไม่รวมครับ
ครับผม
น้ำมันเกียร์ใหม่เฟืองใหม่ประเก็นใหม่
ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนซีลเพราะว่าซีลลูกค้ายังไม่รั่ว
ซีจะไม่รั่วนะครับ อ่ะ โอเค งั้นจบคลิปช่างหนุ่มแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ